ก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม KiAnime พอดีว่าผมเพิ่งจะมีเวลาไปดูโคตรเซียนโรงเรียนพนัน Twin มา 6 ตอนรวดนะฮะ ซึ่งมันก็สนุกแล้วก็ประทับใจผมอยู่นะ งั้นคลิปวันนี้ก็คงจะเป็นความรู้สึกหลังดูโคตรเซียนโรงเรียนพนัน Twin โดยโคตรเซียนโรงเรียนพนัน Twin นะครับก็จะเป็นภาคแยกของซาโอโตเมะแมรี่ที่เธอเพิ่งเข้าเรียนที่โรงเรียนเฮียคาโอตอนปีหนึ่งและพยายามที่จะไต่เต้าขึ้นจุดสูงสุดร่วมกับเพื่อนๆทั้งสองคนของเธอ ซึ่งเนื้อเรื่องและเรื่องย่อเต็มๆเนี่ยไปดูคลิปรู้ก่อนดูของผมได้เลยนะ โดยโคตรเซียนโรงเรียนพนันภาค Twin นี้นะครับก็จะมีความสนุกที่แตกต่างจากภาคแรกอยู่พอตัวเลยนะ ทั้งการพนันที่ดูไม่หนักเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับภาคแรก แบบตั้งแต่เกมแรกยันเกมสุดท้ายอ่ะคือมันต้องมีลูกเต๋าให้ได้เลยใช่ปะส่วนตัวละครเนี่ยก็ reuse เก่งมากๆ ผมไม่ได้หมายถึงการ reuse ในภาคหลักนะ แต่ตัวละครใหม่นี่แหละ แบบตัวฝั่งศัตรูเนี่ยจะมีมาใหม่ประมาณ 3 ตัวใช่ไหมฮะซึ่งมันก็จะมีแค่ประมาณ 3 ตัวนั้นแหละที่มาท้าสู้กับแมรี่ แล้วก็มีพวกตัวประกอบประปราย แบบเกมแรกก็เอาเจ๊หัวขาว ไม่ทีเอาเจ๊หัวขาว ไม่ทีเจ๊หัวขาวก็เป็นนี่ ไม่ทีเจ๊หัวขาวเป็นกรรมการ <laughs> เจ๊ค่าตัวเจ๊นี่คุ้มไปไหม แต่ที่บ่นๆนี้ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ แต่มันเป็นเพียงข้อเสียเล็กๆน้อยๆของเรื่องละกันที่เราแบบ enjoy ไม่สุดอะแบบไม่ทีลูกเต๋าอีกแล้วไม่ทีเจ๊นี่อีกแล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้แหละ แต่เกมการพนันแหวกๆก็ยังมีอยู่บ้างนะ อย่างเกมจับคู่ หรือไม่ก็เกมหาสมบัติ ซึ่งซาโอโตเมะแมรี่ภาคนี้นี่พลังมิตรภาพจัดๆแต่เอาจริงๆภาคหลักเธอก็พลังมิตรภาพแหละ แต่แบบแค่ยังซึนๆยิงๆอะไรเงี้ย ซึ่งการพนันของภาคนี้อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่ามันไม่ดุเดือดเท่าภาคหลัก เพราะว่าภาคหลักเนี่ยแบบเอาเป็นเอาตายเหงื่อโชก เสร็จกันตอนระหว่างพนัน ซึ่งในภาคนี้เนี่ยไม่ขนาดนั้นอาจจะมีดูถูกบลัฟกันบ้างมันก็เรื่องปกติของการพนันแล้วก็พวกการแข่งขันอะไรพวกนี้อยู่แล้วเอาเป็นว่าถ้าใครอยากดูเอามันเนี่ยผมว่าภาคแรกยังมันแล้วก็ดุเดือดแล้วก็จิตจิตกว่าเยอะนะ ซึ่งภาคนี้ก็มีจุดเด่นของตัวเองนั่นคือพลังมิตรภาพของซาโอโตเมะแมรี่และกับสึซึระที่มี moment ยูริอยู่บ้าง แต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกถึงกับขัดใจอะไรนะ แต่เอาจริงๆนิสัยของสึซึระนี่ก็แอบหน่อยๆ แต่ว่านั่นแหละครับมันก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ ยังสามารถพัฒนาตัวละครได้อีกเยอะ โดยตัวละครในซีรีส์หลักนั้นก็ยังไม่ค่อยมีใครโผล่มามากนักมันก็จะมีมิดาลีที่มาพนันหนึ่งครั้ง แล้วก็เรนาที่มาเล่นเกมโชว์เฉยๆ ซึ่งเอาจริงๆ ปมของภาคนี้มันน่าสนใจกว่าภาคหลักเองนะสำหรับผม เพราะมันคือการไต่เต้าของซาโอโตเมะแมรี่และการพยายามโค่นล้างระบบสัตว์เลี้ยงที่แบบทำให้ดูฮึกเหิมเลยอะไม่เหมือนภาคหลักนะครับที่จาบามิก็แค่อยากพนัน ไม่ได้มีเหตุผลอะไรมากมาย ส่วนพล็อตใหญ่ๆ ก็คือการแข่งแย่งกันของตระกูล ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แต่แม้ว่าพล็อตของภาคหลักจะดูแย่กว่า แต่ความบันเทิงเนี่ยสำหรับผมยกให้มากกว่านะ เพราะว่ามันมันจริง ๆ แต่นั่นแหละครับภาคนี้ก็มีพล็อตที่น่าสนใจ รวมถึงการพัฒนาของตัวละครอย่างซาโอโตเมะแมรี่ซึ่งสำหรับผมมองว่า 6 ตอนมันน้อยไปแบบน้อยไปมากๆเลยนะ แมรี่ก็ได้พัฒนาตัวเองนิดหน่อยแหละ แบบถูกไล่ต้อนแล้วก็กลับมาเอาชนะกันได้ ด้วยพลังของทั้งเธอและเพื่อนๆของเธอ แต่นั่นแหละครับ ถ้าเรื่องนี้เป็นอะไรที่มีสัก 12 ตอน มันคงจะ perfect และเต็มอิ่มมากกว่านี้ อันนี้ดูเหมือนรีบจบไปหน่อย แต่ประโยคปิดท้ายแล้วก็ Easter egg เนี่ย ถ้ายอดมันดี ผมว่ายังไงก็มีภาคต่อครับ แต่ขอภาคหลักด้วยก็ดีนะกำลังเดือดสุดๆเลยนี่นา ส่วนด้านงานภาพ ผมก็มองว่าออกมาดีเลยนะ แบบแมรี่จังดูเท่แล้วก็ดูน่ารักในภาคนี้ ส่วนฉากถลึงตาก็ทำได้ตามมาตรฐานโคตรเซียนโรงเรียนพนัน โดยรวมนะครับภาค Twin นี้ก็เป็นเรื่องที่สามารถดูทดแทนภาคหลักได้ โดยให้ความสนุกที่แตกต่างกัน ถ้าคุณชอบโคตรเซียนโรงเรียนพนันอยู่แล้ว คุณจะชอบเรื่องนี้อย่างแน่นอนครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของ KiAnime ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม